สวัสดีค่ะสาวเจยบ้านหัวนาพาเลาะพาลงทงลงทาหากบหาเขียดค่ะพี่น้องช่วงนี้หน้าแล้งก็หากบหาเขียดแหละหาเห็ดคือสิเป็นไปบ่ได้ไป อุ้ย
สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านสุขุสุขคนครับผม
เออ
เหมือนเดิมครับหาความหาเขียดแล้วพี่น้องมื้อนี้ท้องฟ้าแจ่มใส ไปตามไปลุ้นกันเลยครับ
ถึงถึงมาไอายมา
อาจสิเสียงรบกวนจากเสียงรถล่ะพี่น้องก็
มาไอายมา มา มาไอายมา
ริมถนนทางไหน
หมุนหมุนหมุน
อวยอีกล่ะ
อวยอวย
มาอวยมาปีนดูปานนี้อิ่มพอดี
อืม อย่าท่านเปล่าเด้อค่ะ เอา นี่ เกี่ยวถือ เว้ย แต่ตด ตรงหรือบ่ตรง อุ้ย
ตรงบ่ตรงก็บ่เป็นหยังขอให้ได้
ห้อยเด็บโผเนาะ นั่นทำมาหากินเฮาก็หาช่วงนี้เฮาอยู่สุรินทร์เฮาหาอันนี้เลย
แม่นครับอยู่สุรินทร์ครับบ่ได้อยู่กรุงเทพเด้อ
อืมนี่เบิ่ง ขาวขาวเมีย
อืม
เบิ่ง
จับขึ้นมา
อุ้ยอุ้ย
หา แต้มแรกแหกหมานครับพี่น้อง
ขาวจั๊วอืม มา รุ่นเบิ่งมื้อนี้สิมันซำใด สิไปจัก หม่องจักจุด
ก็ตอนนี้เดินทางมาแล้วประมาณหกสิบกิโลนิดๆหกสิบกว่ากิโล
อืม <laughs> มาหาแต่ละหมู่ใหญ่มองไปเรื่อย
สงสัยสาวเจ้ยพ่อครับ
มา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  เปิดเครื่องขึ้น ก็ได้อยู่น้ำไงเด้
เอาเอานี่ก่อน หานะบ่ได้อยู่น้ำไงติ
เออ
เอากบก่อนสั่น
โอ้ย
เขียดผมจับไว้แล้วว่าเป็นหยังใส่ละสี
นี่นี่บงนี้แหละนี่ นี่
โอ้นี่อุ้ย
โอ้
ว้าว
ยกบหมอบ
ปาด
กบหมอบ อุ้ยอีพ่ออีเมียข่อย
อิ
ปาดนี่แหละออกจากไงแล้วก็ไปเรื่อยๆแล้วก็มาพัก เอาเด้อ อือ
มับ
อุ้ย
อืม
ปาด ฮึ
อืม บ่ทันสุดเดียว
โอ้ เดี๋ยว
ขอเดี๋ยวเดี๋ยวปั๊บปั๊บปั๊บ
อืม เขียดอีหมูอยู่ผู้เดียวเว่นเว่นเว่น เจ้าคุบเจ้าได้ ซักผ้าป่ะน่ะ
บ่ครับ เพราะว่า คูบเขียดที่โมได้หันทายถ้าไปน้ำคูบไปน้ำ หลุดมือซ้ำ ภาพกระสิ ย่านพี่น้องวิ่นนะ
ห่อน เย็นเย็นเย็นห่อนห่อน
อืม หากบครับ
มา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 
เพิ่นพ้องเพิ่นพ้องโตล่ะ
มา
ครับ
อุ้ยกบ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 หมอกบออกจากไงมานั่น่เสือบอเสือบออายอุ้ยอีพออีเมพ่องแล้ว
แม น
ตึงพึ่งวาบพึ่งวาบ
เห็นชัดบ่พี่น้อง
เออชัดชัด
เอาเอาเลย
เอ้ย บ่ไป บ่มา
โอ
อุ้
้
ยสะพ่อสะเจยว่าเห็นไงเปล่าหลายไง
ย อืมแม่นบ่
เมียนว่าอาย
เอา แม่นห้อย
แนมแนมแนม
งัวติ
กัดสีสูบ
ใส่ โอ้ยปากแดงจูบกบ เอาตัวคือบ่ดมดากกบเนี่ย
เจ้าอยากจูบบ่
บ่ครับบ่เป็นหยังผมเกรงใจเอาเลยตามบาย
บ่เจ้าอยากจูบข่อยบ่
ห่วย อยากโมมฮอดเป็นโตพุ่นแหล้วโมมกินคำเดียวเลยเดี๋ยว บ่ได้ยำเด้นี่รุ่นนี้
เกือบเขิน เสียงอื่น
มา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 เฮ้ย
ไงบ่
บ่บ่แม่นไงครับ
โมพี่นะ
เป็นหลุม
โอ้ยอาย
อืม
ว้าวอีหลี
โอ้ยต้องไปทางพุ่นอีกตัวนี้ปินอวยอีกแล้วตัวนี้
โอ้
เอา
เอ้า มองเขาเคลียร์บ่นี่คือจังได
บ้า บ่ทันได้มีคนเคลียร์ คุณครับเห็นโตแล้ว
ขาวๆ อืม เหนียว
เหนียวครับบ่
เหนียวแห้ง จังหน่อยเหนียวเต็มเลย อ้าวมันมันจังซี่
เอาจับขึ้นมาบัดนี้ นี่ชัดเจนครับ
เอ้ย
กบเท้าๆครับพี่น้อง
มัน เดี๋ยวจะให้รางวัลอ้าย
โอ้ยอย่าสว่าให้รางวัลต่อ ขาอ่อนท่านได้เศร้าอยู่ นี่ให้อีกมื้อนี้ก็สิเลี้ยงกล้วยซั่นล่ะ สิเปื่อยมันแต่ใดบุ เออ
บ่แม่นรางวัลจังสัน มื้อนี้สิพากิน
กะลางวันแล้วให้ย่างไปสวนแหมบ่ให้ขี่รถเปียงน้ำมันพะนะก็ย่างจนขาอ่อนจนเลี้ยงกล้วยเนาะ
เสียกินก๋วยเตี๋ยว
เออนี่เว้าม่วนอยู่ ไปพี่น้องมานี่
กบหมอบนะคือกบไง
มาเมืองเอง
เขาไปกินน้ำอยู่ โอ้ย ปักหลักไว้เลยนะให้แต่ใด
บ่ได้ปักหลัก ปักหลักเฮ็ดหยัง
โอ้ย นี่กระปู
น่ะ
อุ้ย ว้า
บักแตงโมสุกแล้ว
อือ อุ้ย
อิหยัง
บ่ได้เลยนี่
อิหยังบ่ได้
เคลียร์ไปเคลียร์มาปล่อยถิ่มบ่ได้
ฮะ
เคลียร์ไปเคลียร์มาพอเขียด
พอเสียก็เอาแล้วเฮ็ดจั่งใดเนาะ
อุ้ยสุก บ่มีน้ำ
สุกแล้วนั่นเด้เตรียมแล้วนั่น
อืมเตรียมก็บ่เป็นหยังบ่มีน้ำโอ
มันเมื่อยนั่นตี้
ย
ไอ้
โอ้ยตัวนี้คือจัง
นะ
เหี่ยวออกเบิดแล้วนะ
หมดแล้ว เฮ้อ เขียดที่โม่ครับ
กบ
กบน้อย <laughs> ตัวเท่าๆ เอา มีอีกบ่
อืม โอ้ได้ทึ่งปูได้ทึ่งเขียดบ่งเดียว
อืม สามเด้งครับมองนี่
นี่จ้ะ ไปเอาน้ำใส่น้ำ นี่คือเงาเงากลุ่มกลุ่มคือฝนสิตก
เนี่ย มาตอนเปิดคลิปคือฟ้าแจ้งอยู่
เนาะเบิ่งสิล่ะ
เมืองพี่น้อง ลักษณะนี้นี่
ฝนสิห้ามดอกบักม่วงบ่
บ่เย็นครับ
บ่เย็น
อากาศเย็น
บ่เย็น
กับบ่แน่กับฝนห้ำดอกม่วงกับ เดือนสามผุนมั้ง
ยังบ่ทันมีอยู่ เดือนนี้เลย สีโห สิกึ่งนอนกึ่งบ่นอน
นะ สี่ เอา เขียดอีโม่
เออก็ว่าเขียดอีหมูบ่ได้ว่ากบเลยล่ะ
นะ
เออซ้ำ
ผมได้ยินว่ากบพะนะ
โอ้ย เงินหู กบก็เห็นแต่ห้อย
หูตัวเจ้าของตัวนี้ เฮ้ยตะนายเนาะ
เออ เดี๋ยวแต่ตอนอึบ
แม่นได้แต่ตอนอึบนั่นล่ะ บ่ได้ตอนอึบสิได้สิเอาตอนใดเนาะฮะบ่ตัว
ตอนแลนไหล
อืมตอนอึบดีที่สุด
ไม่
เขียดอีโมเต้นออกจากไงเขียดอีโมเต้นออกจากไง ไปไปไปเฮาพากันไปคุบอึบ อันนี้ก็ซอย <laughs>
ดินแกน
เออเป็นปวกเลย บ่ได้ยินดอกดินมันแข็ง
นั่นละสิ
หูซอวอไปอยู่นะ
โอ้ยนั่น นั่นไงเปล่า
ยังอยู่อยู่หันละโอ้คือเลิกแท้
นี่ ปาด สงสัยเป็นอันนั้น
ต้มดี
เป็นดินเหนียว
เหนียวครับ
ระวังเด้อพี่น้องติดตั้มเลย โอ้ย
ป๊าด
กบใหญ่แท้ๆโอ้ยเห็นแต่ข้างฟันจระเข้
ตัวใหญ่ตัวตัว ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ โอ้ยไงครู
โอ้โห
มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์จะฟังไงไง
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าโอ้ย
ไงครูอีหลี
อย่าเฝ้ามือ
ไง
มือหนึ่งอันทางผีว่าท่านใดดอกเว้ย นั่นว่าเร็ว
อย่าอย่าอย่าเคลียร์มาถมพี่แม่ละ
โอ้จนเหนียวแตก
โอ้ตัวโอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่
จนเหนียวแตกเหนียวแตนเบิ่ง
เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วมาเร็ว
โอ้ บ่ย่านดอกบ่มีน้ำ เจ้าเรียนหันอยู่หากว่านักกีฬาเก่า
บ่หันแข่งกับกบนี่บ่ไหวแต่หันแข่งกับแล่นนี่คืออยู่
เล่นแห่งแต่เล่นไหว
บ่ได้ย่านเด้ผมชนะมาหลายตั้วแล้ว
อู อู้ยอีพ่ออีแม่ถ่วมน้ำเหี่ยวเจ้าของอู
อุ้ย
้ย
ใสสวยเป้งเป้ง หลุดต่อเลย
รุ่นโตบ่มีเด้อเป่าไว้เด้อสิใส่สะสร้างก่อน
นี่ครับพ่อได้เฝ้าเด้ผมหาเลยแหละ นั่
แม่นอีหลี
น
หืมขึ้นมาลาดเขาคู่โจวอนั่นไม่คู่ค่ะพี่น้อง เคลียร์ให้คอยคอยใส่ให้นี่ก่อน
น่ะ เอาถาเธอใส่เดี๋ยวก่อน
แล้วแล้ว
เดี๋ยวยัง
แล้วแล้ว
เดี๋ยวเอา
ต่อเนื่องเลย
นั่นเด้โซวอไปยุ่นเนี่ย ครับนั่นละตามไปเลยตามไปเลย ตามไปเรื่อยๆ นั่นละนั่นละเป็นปวกไปอยู่กบสิอยู่ช่วงพี่ละ อันเดียวกันนี่ปองแปวขึ้นนี่ นี่
โอ้ยแต่หัวมันอันเดียวกันบ่
อันเดียวกัน
บ่ตัวเดียววังหนึ่งอ่ะไอ้สลาดนี่สลาดแล้วมาตกหลุมมันนี่ล่ะ
นี่ไหมนี่ไหม โอ้ยเนาะ โซวอลงไปอยู่แหม
ไฮโซ
ลงไปแหมว่าแม่นขึ้น
ไห
เออ
ไห ไห
นั่นละ
ไห
พี่แหมทางพี่แหม
โศกให้เบิดเบิ่ง อยู่ต่อหน้านี่แหละ โอ้ยตัวนี้เอาเลยเพราะว่ามันมีหลุน
ห้อยตัวเดียวคนละพี่น้อง มาได้
เป็นอันนี้
อยู่ไกลๆกันครับนำมาจนได้
เสียมซับล่ะ คู่เขียดอีโมอยู่
เอาเขียนที่โมก่อนซะเนาะ
มันไข่ๆหูกับปูเลยแหม
แม่น
ลักษณะไงเพิ่นเลิก
ขึ้นอยู่กับสภาพดินครับ
เบิ่งเอาเสียจักอย่างนี่หนูซิ่งใต้สวดก็มี
เอากบตัวเนาะ หนูซิ่งเบา
เขาเจออยากกินถอดอยู่ใด
อยากเอาไว้ก่อนใจเย็นๆ
ถอดปน
อืม
นี่บ่ใหญ่
ตัวเท่าๆครับ จับเด้อ
อืม
อืม
นี่
อืม
นี่นี่นี่ตัวหนึ่ง นั่น
หนูซิ่ง
ไอ้โจ ตาสวด
ตาสวด แต่หนูซิ่งแล้วคนกับตาสวดด้วยกัน
โอ้มาแล้ววันนี้
โอ้ตรงตัวนี้
ให้เนอยู่
ใครอยู่
แดดกับบ่มี
อืม
เออ
ผมไหลไปดิ เข้ามองหันละ
โอ้ย
แม่มันขิ้งเหลี่ยแม่จอยก็มองเลย
บอลินออก
น่าเว้ยกะสิมีเว้ยมีแต่แนวเปลี่ยนแล้ว เข้าไปในหัน
มือบ่มีแห่ โอ้จากไงนี่
น่ะ
ไงบ่เลิก
ผมก็ค่าเคลียร์อยู่ที่ว่าหันผมคือ
นี่ นี่
โอ้กบกบ
ไงบ่เลิก
กบน้อยกบน้อย
อืม นี่โอ้
โอ้ยนี่นั่นอีหยังนั่น
อิหยัง
เห็นไหม
กันนี่แหละห้อยมานี่
น่ะ
อืม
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 อ้าวโหเซ่
กู ปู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 เห็นตัวเลย
น่ะ
อืม
ขุด
อย่าเออ
เฮ้ย
ชื่อว่าอย่าเต้นอือ
กบยังคือหลายขาแต่มีหอดกล้ามปูใหญ่ครับพี่น้องปูผู
อู้ โอ้ยปูปูเท่า
โอ้ดังแขกเลย
เห็นมาจักจักจิกจักหมู
อยู่น้ำกันน่ะจิกกับหมู
ห้อยกบเด็ดหลายอยู่เลย ตรงนี้ รอหลุนเลยเฮ้ย หอยอีหยัง หอย
หอยเชอรี่
ปัง กบยังหยังบุ ไม่เขียนอีหมู ให้เนี่ย
คุบ เฉียดโม่เฉียดโม่อู้ยอีพอ
โอ้ย หกหลุม
น่ะ
เออ อุ้ย ดีมือบ่หัก จักเจ้าตัวไหน
อย่าโลภแหม่เฮ้ย
โอ้ย
พอบ่เนาะมันนี่
ตัวนานี่แหละไปเรื่อยๆ ไปเรื่อย น้องขอยบ่มักโหลบเต้นออกสองตัวพร้อมกันเอาตัวหนึ่ง
แม่นต้องเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งบ่ซั้นสิบ่ได้จักตัวเลย
นี่มาหาเอง
นั่นเออนั่นแหละดีแล้ว เห็นบ่หันเอาทีละตัว
อืม
ว้า ตัวงามๆครับพี่น้องเขียดอีโม่มีแต่ตัวใหญ่เลย
อืมมาหาเองคือเก่า
ว้า สวยงามตามท้องเรื่อง
เอาละเอาละ
อิหยัง
แทงจิ้วเลยหอยเชอรี่ว่าแต่ง่ายกู
น่ะโอ้ย อืม ตะนาย ชิ ทันบ่
นี่ห้อยตีนงัวลงห้อยตีนงัว
นั่นล่ะเอาไง
ใส่ ใส่เหิด โอ้ยโอ้ยชูก
อืม ปาดพี่พ่อ เขียดหมูใหญ่
ใส่ ดอกผัก
แซ่บ เป็น
ตัวหนึ่งตัวท่านนี่เมียน
เออ
เฮียตัวหนึ่ง เฮียตัวหนึ่งติดออกมา
ก็ว่ามันเชียร์เล่นๆเนาะ
ห่วย เฮียอีหลีดิ
จังได๋จังเขียดโดดออกอีหลีแหม
นี่ก็ง่ายอยู่นี่ จะมือได้น้อย
ก็อย่าฟ้าวเคลียร์ติล่ะ ก็ไปเอาไว้ก่อน เออ คันพ้ออีกมันจั่งจับง่าย
พอละค่ะหากบหาแนวแก้เมื่อยไปกินไปอยากก่อน ไปแจวป่นแหม่เขาว่า
ว้ายนะ
กินกับปลาร้าปลาดุก
นะ
ปลาดุกน้ำปลาร้าเออ คนโคราชเพิ่นกิน
สร้างว่า
อุ้ยอีหลีตัวบักขามเทศ บักขามเทศ
ครับ มะขามเทศ
มะขามนะโมตัสสะ
แม่นอยู่บ้านเอิ้นบักขามแป
อืม นะนี่
แซ่บแซ่บ
หน่วยเต็มอยู่ เห็นเพิ่น
มะขามแปะ
เห็นเพิ่นมาต่อย
มันฝาดบ่ส่วนมากสิฝาดเดะ
อุ้ยเบิ่งอย่าเบิ่งมือเสาเจยเด้อจะแม่นลายซะ ทั้งลายทั้งแตก
น่ะเอื้อย
<laughs>
ตาย้านเนาะ
นี่
โอ้ยสิได้ขาย
นี่หน่วยหน่อยหน่อยหน่วยหน่วยหน่วยจังสี่นี่มีมีในนี่ อุ้ยจอดรถนำทางสัมพ่อ โอ้ <laughs> นี่นี่
เพิ่นก็สิจ่มติเนาะ
อุ้ย เออมันดีอยู่ที่มีทางหลบกวางขวาง ให้
บ่แม่นบ้านเจ้าของซ้ำเดะนี่
เออ เฮ็ดบ้านบ้านเจ้าของมาดูก็ทำบ้านเจ้าของนั่นแหละ
อืม
ร้านค้าเขาก็ยังหูอุ้ย มือเมีย
มันฝาดบ่มันฝาดบ่สิซิม
ขนาดถอด เดี๋ยวเดี๋ยวซิมมึงก่อน อู้ยแดกจึงคือไปเต็มอยู่
ใส่แหน่เลย
เด้แดงเต็มหน้าอยู่
แดงเต็มหน้านั่นแดดเผาแดดเลีย น่ะ
หลายๆ
เออ น้ำ
ผู้แน่ก็ว่าเก็บบักท่านไปขายให้แน่ผู้แน่ก็ว่าขุดต้นอีล่มส่งให้แน่
เด็กน้อยซุมื้อนี้รู้จักซ้ำบ่บุ
นี่ หลายบ่ซะเจ้ยบักขามเทศ
เครือส้มลม
ส่งมาให้กินแน่
มันมันมันบ่หวานนะบ่แม่นบักขามเทศเพิ่นปลูกเดะนี่
บักขามเทศมันอันแบบว่าจะไดล่ะบ่ได้ ฉีดบำรุงอะนะ แต่ว่าหน่วยดก หูน หลายแห้งงาหูน มาห่านแล้วเป็นหยัง หูหลายแห้ง
ไปหาของเพิ่นได้จั่งใด
โอ้ แต่ว่าเขาก็มีไม้ให้แม่นอยู่อู้ยสะอ่อนงาน่ะ โอ้ใส่หัว มึงที่หลังมีแต่หน่วยตรงๆเนาะ เอออุ้ย
ว้าย อุ๊ย
แต่ขอเอิดเบิ่งขอก็ยังเมื่อยคอ โอ้ย <laughs> เมื่อยคอเลย
นั่นบ่เป็นหมิ่นเนาะ
เพิ่นยืนหลายขาเพิ่นสั่น หลายแฮง เพิ่นจะได้อาย โอ้แขนไหม
เอามันแขนอยู่แล้วผู้ใดบอกให้กินหลาย
แขนป้านแขนกันเอาโหลด โอ้ย นี่แหละจะได้กินอ่างมือแรง เตรียมตัวมากินข้าวน้ำกันด้วยกับพี่น้อง
แหมมันไปคือไปไกลแท้
มะขามเทศเจียว มะขามเทศเจียวปลาร้าน้ำปลาดุก
นี่นี่นี่เอานี่
ปลาดุกน้ำปลาร้า บอนี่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 หน่วยนี่นี่ มาเดี๋ยวสิแมนเอง สรุปยอดค่ะพี่น้องนี่มะขามเทศจองลอยๆหมานหนึ่งกระตา กบกับหมานเติบอยู่ถุงหน่อยเนี่ยเอ็ดเอ็ด หลายโตอยู่กบเขียด อุ้ยได้มกตั้งสิบกว่าหมกพุ่นเลยนี่ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกท่านครับผมที่มาหมานมาม่วนนำกันทุกมื้อครับ พบกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ตรงๆ